มันมือมันว่างอะค่ะ
เอาเลย เอาเลย ใส่เสลียงไป
ถือว่า เขามีท่าด้วยนะเจ็ดเอง
เช็ดน้ำตาก็เช็ดเอง กินก็กินเอง ย่างเอง ปิ้งเอง ต่อต่อนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ชะนีหอบฟาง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 คือไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์ต้องใส่เอง
ฟังจริงๆอะอยู่ข้างหน้านะฟัง
ตอนนี้นะคะพวกเราสามคนได้อยู่ที่ CHALET ค่ะ เอ้ยอ่าตอนนี้เราได้อยู่ที่ CHALET คาเฟ่นะคะ อยู่แถวพุทธมณฑลสายสามถ้าอากาศร้อนๆมาอยู่ที่นี่รู้สึกเย็นขึ้นมาทันที เพราะที่นี่ธรรมชาติมาก
เพราะว่า อืม
แล้วที่นี่เนี่ยไม่ได้มีแค่คาเฟ่นะคะจริงๆ
ยังไง
CHALET เนี่ยเขาเป็นบริษัทขายไม้ แล้วก็เป็นโชว์รูมแบบว่าเฟอร์นิเจอร์ไม้ด้วยเขาขายส่งออกเลยด้วย
แล้วคือคาเฟ่เนี่ยเขาตั้งอยู่กลางสวนเลย ให้บรรยากาศแบบร่มรื่นดู homey เหมือนอยู่บ้าน ไปกันเลยดีกว่าปะ
เอออย่าเพิ่งเดี๋ยวก่อนเขาก็ยังมีเวิร์กช็อปงานไม้ด้วยจ้านี่จ้าเห็นไหมคะพอข้างหน้าแล้วชะนีอย่างเราจะพลาดได้ยังไงดูสิดูสิดูสิ
อะไรนะ เอ๊ะ
อ่ะคนละภาค
คนละพลาดแล้วแม่คนละพลาดแล้ว
เขาให้ทำอะไรจากอุปกรณ์ด้านหน้า
กล่องดินสอ
อ่า
ที่วางแก้ว
ตู้เย็น
โอเค
โอ้โห
โอ้
เย็นเป็นไม้
ย อาจจะเอาแบบว่ามา
พอหรือเปล่า
เออว่ะ
แม่
แล้วดูถ้าหยิบค้อนคือแบบจะตีใครก่อน
อดทนไม่ไหวแล้วที่เขาจะพาเราทำอะไรขอเชิญผู้รู้ค่ะ
พี่ไผ่ พี่ไผ่ไม่ต้องกลัวพวกหนูนะคะพวกหนูอฉีดยาแล้ว
เห็นป่ะ
ว่าวันนี้พี่ไผ่จะพาพวกเราไปทำอะไรคะ
ไม่ต้องแนะนำตัวเลย
อ๋อให้พี่ไผ่แนะนำตัวก่อนก็ได้
หรือยังไง
ไม่เอาขอเชิญ
โอเคโอเค
ขอเชิญพี่ไผ่แนะนำตัวก่อน
โอเคโอเคโอเคครับก็สวัสดีนะครับก็ชื่อไผ่นะครับก็วันนี้จะมาสอนน้องๆทำตัวเวิร์กช็อปกันเล็กๆเป็นกระถางต้นไม้แบบนี้เป็นเวิร์กช็อปง่ายๆน้องๆแบบไม่มีพื้นฐานงานไม้ก็สามารถทำได้
ใครสนใจอยากทำงานไม้มาติดต่อพี่ไผ่ได้นะ
นะคะก็ต้อง inbox เข้ามาในเพจร้าน
อ่าในเพจของร้านได้เลยครับ
เออใครชื่นชอบงานไม้ก็มาเลยนะจ๊ะ
อ่า
งั้นงั้นเราเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
อ่าง่ายๆเลยก็คือเราแค่วัดเดี๋ยวหา center ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวว่าถ้าเกิดเราไม่วัดตรงนี้เวลาเจาะเดี๋ยวมันจะเบี้ยวไปด้านหนึ่งเนาะ
ก็คือลากเส้นให้อยู่ตรงกลางเป็น center
ใช่ จะไว้ตรงไหนอ่ะอยากได้แบบริมแบบนี้หรืออยากได้เป็น center
โอ้นะอันอันอันนั้นของหนู
จะปักหรือจะปัก
ขีดแล้วใช่ปะ
แม่
คือของของผมผมจะเอาต้นไม้มาให้เลือกทั้งหมดสี่ต้นอ่ะต้นไม้สี่ต้นก็เป็นต้นไม้มงคลหมดเลย
การเวิร์กช็อปนี้ก็คือได้กลับบ้านไปเลยจ่ายสี่ร้อยบาทก็คือได้ทั้งความรู้ด้วยแล้วก็ได้ของกลับบ้านด้วย
ใช่ ใช่
อ่า
ใจไม่อยู่กับตัวหรือเราจะโอนายออกหรือจะอะไรยังไง
โอ๊ยตื่นเต้นอีกแล้วอะไรแค่นี้ยังตื่นเต้นเลยอ่ะ
เดี๋ยว
เป็นแค่เรื่องต้นไม้อ่ะ
สองสามสี่โอ้ยเลือกเลยเลือกพี่กันเอาไปเป็นเลือกพี่กันไม่เป็นไรไม่เอาเอาเลยเอาใครเลยเอาใคร
อะไร
อันนี้อะไร อันนี้เฟิร์นใช่ไหมคะ
เฟิร์นข้าหลวงครับ
ช้อนเงินช้อนทองเหรอ
ช้อนเงินช้อนทอง
เฮ้ยแต่ว่าชอบพอดี
เอาจริงเหรอเย่เอาปะล่ะ
จริง
ไม่เอาแต่ไม่หมายถึงว่าแบบว่าอันนี้เฉย
ตีกันอยู่ตีกันอยู่อ่ะโอเคไป อ่ะอ่ะของตูน
อ่ะของการ์ตูนอ่ะนี่ของแก้ม
อ่ะ
วัดได้
ๆอ้าวไม่ใช่อันนี้มัดเหรอ
อันนี้วัดก็ได้เอออันนี้ก็มีตัวเลขอยู่เป็นตัวเลขด้านล่างผมว่าอยู่ที่เก้าครึ่งหนึ่งก็สี่เมตร สี่จุดห้า
สี่ครึ่งอันนี้ไม่ถึงเก้าอ่ะพี่แปดกว่า
อ่ะก็เฉลี่ยประมาณตรงกลาง
สี่จุดห้าหรอ
อันนี้
ก็ได้ครับ
ทำไมมันไม่กลางอ่ะ กลางไหม
ถ้าใจเราว่ากลางมันก็กลาง
ผิดด้าน
ต้องให้มันใช่ อันนี้คือตรงกลาง
หรือเอาอันนี้ทาบก็ได้
อ๋อ
เสร็จแล้วเหรอ
ยังไม่เสร็จ
ไม่เปียกอ่ะอ่ะซับซับ
เดี๋ยวมันจะเลอะหรือเปล่า
อุ้ยวงกลมยังเบี้ยวเลยอ่ะ ขนาดภาพยังเบี้ยวเลยดูดิขั้นตอนแรกก็คือวัดวัดเสร็จปุ๊บคือวัดวัดกึ่งกลางของไม้อย่างนี้แล้วก็ขีดเส้นตรงกลางเสร็จปุ๊บแล้วเราก็เอาไอ้ตัวกระถางที่เราที่เราอยากจะเอามาใส่อะค่ะมาครอบ เพื่อที่จะวัดฐานของมัน
เราตรงกลางได้ไหมอะคะ
เอาที่ชอบ
ได้ครับ
หนูชอบเล็กๆอะ
ชอบใหญ่ๆอะ
อะไรใหญ่
ไม้
ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไร
ไปเจาะกันต่อเจาะไม้
นี่ก็คือเป็นแบบว่าสามารถแบบทำงานไม้ได้จริงจังแบบจริงๆเลยถ้าใครอยากสัมผัสแบบ moment แบบนี้แต่ที่บ้านไม่ได้มีอุปกรณ์ก็คือมาที่นี่ได้ เสร็จปุ๊บเหนื่อยปุ๊บสมมติทำไม่สำเร็จก็นู่นค่ะคาเฟ่ย้อมใจ เฮ้ยอย่าไปใกล้ดิ
โอ้ย กลัวพี่เจาะเลยละกันอ๋อ
อ๋อ
ไม่ควรทำเองค่ะปกติพี่จะทำให้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
จีไปลอง
หนูอยากทำเองแต่ว่าหนูขอใส่ผ้ากันเปื้อนได้ไหม อยากจะลอง
ค่อยๆกดลง กดให้มัน
ตัวแทนหมู่บ้านนะคะในการ
นี่เนาะ
ทำงานรับงานแบบนี้นะคะ
งานมา พ่อสอนเก่งมาก แต่ว่า
เขามีท่าด้วยนะ
สวยงาม
อุ้ย
แบบ ของจีนเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่าอีกสองอันเนี่ยของพวกนางอะตอนแรกน่าจะให้พี่ไผ่ทำให้แต่จริงว่าไม่แฟร์ต้องให้พวกนางทำเอง
กลัวมันจะเป็นรูปอื่นนะสิ
มันใช้แรงอยู่เหมือนกันนะทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้ยังต้องแบบเหมือนใช้สองมือนิดนึงเพราะว่า
เหมือนขับเรือปะ
ว่าทำไมท่านางแบบ
นางเอกละครบู๊ทั้งสองคนจะรอดไหม คือกดลงไปเลยอ่ะไม่ได้เราต้องมีแบบจังหวะเราต้องมีจังหวะในการกดถ้าจังหวะไม่ดีมันก็จะแบบปูปู ได้ยินไหมคะ
ยินค่ะ ยินค่ะ
รอดไม่รอดได้ไหม
อ่า
รอด
รอดนะ สวยงาม
มันจริงๆแล้วมันเป็นไม้สนที่ผ่านการอัดน้ำยากันปลวกมาด้วยครับตัวไม้ของเราทั้งหมดเนี่ยครับเราสร้างบ้านไม้กับปลวกมันมันเป็นศัตรูกัน
อ๋อของคู่กันคู่กัน
ใช่แล้วไม้ตัวนี้ก็คือไม้ที่เราไว้สร้างบ้านแต่ว่าเนี้ยเราเอามาทำเวิร์กช็อปได้ด้วยเศษไม้ที่หลงเหลือจากการสร้างบ้านเงี้ยเราก็เอามาทำเป็นคอร์สเรียนได้ด้วยอะไรเงี้ยเพื่อไม่ให้ไม้ที่ที่มันตัดทิ้งไปแล้วมันเสียเปล่าไปจริงๆกระบวนการยังเหลืออีกนิดนึงก็คือถ้าเราใส่ต้นไม้เราต้องเจาะรูสำหรับ
กัน
อ๋อระบายน้ำงั้นเราไปขั้นตอนต่อไปก็คือการเจาะเป็นรูระบายน้ำเวลาใส่ต้นไม้
ระบายน้ำ
ต้องมีผู้เชี่ยวชาญอยู่ข้างๆนะคะ เพราะว่าชะนีงงๆอย่างเราทำเองมืออาจจะไม่ตรงกลับบ้าน
สว่างสว่าง
สว่าน
ตัวนี้ครับเจาะ
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยถ้าเผื่อมือมันโดนมันจะเป็นยังไง
เลือดออกนิดหน่อย
นิดหน่อยอะ
<laughs> มันจะมีตัวที่เราเจาะไว้ครับเป็นร่อง
ค่ะ
อ่า
อ่าเราก็แค่ แล้วกดลงไป เหมือนเหนี่ยวไกปืนอ่ากดให้ตรงกลาง
อ๋อ
อ่าแล้วกดลงไปเลย
เหนียวไก่ปืน
เดี๋ยวไง ฉันจะฆ่าแก ฉันจะฆ่า
อ่าค่อยๆกดกดหมุนแล้วดึงขึ้นครับกดหมุนแล้วดึงขึ้น
พยายามกดลงไปแบบแรงๆเพราะมันไม่มีแรงไงแล้วพอกดพอถึงจังหวะสุดท้ายมันอย่างเงี้ย
เออ
อืมอ่า
แล้วแกจะเจาะยังไงล่ะ
หลบหลบหลบให้หลบให้
รู้แล้ว
นี่นะคะ
อ่าโอเคแล้วก็
แล้วหนูกดเลยนะ
แก้มต้องใช้แรงด้วยนะ
อ่าแล้วก็กดเลยอ่า
โอเค
แก้มใช้แรงด้วยนะโอ๊ยแก้มหนักไหมเนี่ย เดี๋ยวช่วยนะแก้ม
โอ๊ย
เอาบิวอีกฉันเกลียดมัน
อุ๊ย เขาช่วยตลอดเลยอ่ะ
แม่
ลงแบบ slow slow chill chill
ขอบที่มันคมๆนิดนึงใช่ไหมฮะเราก็จะเอากระดาษทรายรูปขอบ
ชีสเค้ก อ๋อ
นิดนึง
อ๋อร้อนอะ
อลาดิน
ออกมาไปถูหวยดีกว่า ถูหวยดีกว่า
หวยถูถูไปเจอเลขนะ
ใส่ ใส่เสลียงไป
ถือว่า โอเคโอเคนะคะ
โอเคไหว้สาค่ะ
number one นะน้องนะ อันนี้ถือว่าขั้นตอนของเราก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วเราก็จะใส่
เสร็จแล้ว
ดอกช้อนเงินช้อนทองของเรา
เฮงเฮง รวยรวยเรียบร้อย
จีนเขา finish กันหมดแล้วครับจีน
เร็วเร็วเร็ว
บอกตัวเองไหมหยุดถู
เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ น้องดูจมจม
ไม่ไม่รู้ว่ารูรูมันลึกหรือว่าต้นมันเล็ก
ผลงานที่เรามาเวิร์กช็อปในวันนี้ถ้าเพื่อนๆอยากจะมาเวิร์กช็อปแล้วได้อะไรแบบนี้เราก็ได้ความรู้กลับไปด้วยก็คือมาที่นี่ได้เลยขอขอบคุณ
ค่ะ พี่
ครูพี่ไผ่ด้วยนะคะ
ครูพี่ไผ่
ถ่ายค่ะ
ขอบคุณมาก
ครับขอบคุณครับ
ที่อดทนความวุ่นวาย ทุกคนหลังจากที่เราเวิร์กช็อปเสร็จแล้วไหนๆก็มาที่นี่ละแล้วเขาก็แบบเด่นดังเรื่องแบบว่าเขาเรียกงานไม้เฟอร์นิเจอร์ไม้งานไม้ต่างๆซึ่งที่นี่เขาก็จะมีเหมือนประติมากรรมงานไม้อยู่ที่นี่ด้วย
ปฏิมากรรม
แล้วก็มี
สถาปัตยกรรมสถาปัตยกรรมงานไม้
ส ถาปัตย แล้วก็มีคาเฟ่ด้วย
เออมีคาเฟ่ด้วย
มีคามันมุมมันกว้างอะค่ะ
เอาเลยเอาเลยโอเคเราไปทัวร์ร้านกันดีกว่าค่ะว่าข้างนอกเนี่ยมีอะไรให้เราชมให้เราทานให้เราถ่ายรูปเล่นกันบ้าง
ไปค่ะ
ไป ที่ประเทศสวีเดนเนี่ยเขาส่งออกไม้เป็นอันดับแบบต้นๆของโลกเลยนะคะ แต่ทำไมที่ประเทศเขาต้นไม้ก็ยังมี ไม้ก็ยังมีอยู่เยอะ ต้นไม้เขายังเพิ่มขึ้นอีกตลอดด้วยเออ
อ่า ใช่เพราะว่าถ้าเกิดว่าเอ่อเรารู้จักบริหารจัดการที่ดีเนี่ยมันก็จะไม่ทำให้ต้นไม้หายไปเหมือนแนวคิดที่แบบ
จริง
deforestation เท่ากับ forestation คือรู้จักตัดก็ต้องรู้จักปลูกทดแทน
อืม
คำศัพท์วันละคำเหมือนเวลาที่เขาใช้เขาใช้ไม้แท้เนี่ยในการก่อสร้างอ่ะเหมือนหลายคนเข้าใจว่ามันเป็นการตัดไม้ทำลายป่าการแบบไม่รักสิ่งแวดล้อมอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะไม่ใช่
อะไรแบบ
เพราะว่าไม้แท้เนี่ยมันสามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ
ร้านนี้เนี่ย นอกจากจะมีการเวิร์กช็อปได้แบบปังแล้ว มีการสอนที่เข้าใจได้ง่ายแล้ว ที่นี่ยังมีบรรยากาศที่ดี มีมุมถ่ายรูปเยอะ แล้วที่สำคัญไม่ต้องเตรียม prop อะไรมาเลย ที่นี่มี prop ให้พร้อมแบบพร้อม
โห
พร้อมแน่น
ครบเซต
เยอะม
มาก
เลย เอ
าก
อ
ที่ไม่ที่ไม่เพียงเงียบๆนี่คือกำลังแบบมองหามุมอยู่ว่าจะไปมุมไหนถ่ายมุมไหน
เอาพอ
แต่มุมมันเยอะ
ดี
อ๋อ
จริง ๆ มุมโต๊ะอาหาร มุมที่นงที่นอนสไลเดอร์ แบบขนขนอะไรต่างๆ
เออ
คือมาชุดเดียวเราได้หลายมุม
ไม่ไม้คือถ่ายได้หมดเลย เราแต่งตัวกันมาน่ารักขนาดนี้คือไม่ได้อวยตัวเองนะแต่มันน่ารักจริงๆใช่ไหม
ใช
เอ่
แล้วถ้าจะมาที่เนี่ยเนี่ยขอแนะนำให้แต่งตัวเป็นแนวแบบว่า
อ
country มาฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยมันจะเข้ากับธีมของร้านมากๆ คือถ่ายมุมไหนก็คือแบบเออเหมือนอยู่บ้านเพราะว่าเสื้อผ้ามันใช่
แล้ววันนี้แล้ว แล้ววันนี้พวกเราใช่ไหมอ่ะ
ใช
ใช่อะไรอ่ะ
่
ใช่พวกเรา
เออ
เออ
แล้วก็การดีไซน์การแต่งตัววันนี้เนี่ย โดยเอ่อของจีนแล้วเนี่ยจีนจีนอยากเน้นแบบเรื่องทะมัดทะแมง แต่ก็เหมือนให้มันยังมีกลิ่นอายของความเป็นฟาร์มอยู่ก็เลยแบบใส่ผ้าโพกผม แล้วก็แบบผมทำแบบไม่ต้องตั้งใจมากเออยุ่งๆเซอร์เซอร์
อ่า ดูแบบ ผ อๆเนาะผอๆเบา
เออให้เป็นสายฝอต่างๆใดๆแล้วก็เออเราไม่มีบูทเราก็เลยเอาแบบคือปกติอยู่ฟาร์มมันจะต้องเป็นบูทสูงอย่างนี้แต่ว่าเราก็เป็นแบบบูทปกติที่แบบว่าคุมกีบแฟชั่นเออเธอ
บูทแบบบูท adapt บูท adapt แฟชั่น
ๆแก้มเหรอของแก้มเหมือนแบบอยู่ในคอกม้า
พอกมาหนึ่งให้นมมา
ก็เลยเออให้นมมาให้ให้ป้อนแครอทอะไรแบบเนี้ย
อันนี้อันนี้ให้นมมาใช่ไหมอันนี้ขอบีบนมวัวแล้วกันค่ะ
เออเออได้อยู่อยู่นมวัว
เออเออเออ
เกลียดท่าบีบอ่ะ
แต่เวลาบีบนมวัวมันต้องกระดกเข้ามานะแบบบีบแล้วกึดกึดเลยเวลาแบบทัศนศึกษาอะไร
มันแบบกิ๊กอย่างนี้ แบบ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เงี้ย
บีบอะไรนะ
บีบนมวัว
อ่ะ ตอบเอออ่ะ อุ๊ย เออเมื่อสักครู่นี้ใช้ inner เยอะไปหน่อย เรามารอดูกันดีกว่าว่ารูปของแต่ละคนเนี่ย ใครจะแบบ country ชนะเลิศ ใครจะแบบเหมาะกับคาเฟ่นี้สุดปังที่สุด เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
อ่ะก็หลังจากที่เรานะคะได้ถ่ายรูปกันไปทุกมุมและซ้ายขวาหน้าหลังขึ้นบนลงล่างทุก แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งทีเด็ดที่ไม่แพ้มุมถ่ายรูปเลยนั่นก็คือ
เรา
โอเคเรานั่นแหละ อีกอย่างหนึ่งก็คือ BBQ เซตค่ะนี่เลย พร้อมเตาย่างนี
กระด่าน
มันก็จะได้ feel เหมือนแบบนั่งกลางสนามหญ้าโห BBQ แบบไม้ใหญ่ๆอย่างเงี้ยแบบว่า
เออคือปิ้งเองได
ใช่สามารถปิ้งเองได้เลย
้
แต่ว่า BBQ เนี่ยถ้าเผื่อเราจะปิ้งเองได้เนี่ยเราต้องมาหลังห้าโมงถ้าเผื่อเรามาก่อนเนี่ยก็คือเขาจะปิ้งให้มาแบบนี้เลยมีอันนี้มีเนื้อมีไก่แล้วก็มีหมูใช่ปะ
อืม อ่ะหนึ่งจันจริงจัน
ได้ feel แบบว่าแบบเพื่อนรักอะไรเงี้ยเนาะมานั่งกินแบบ
เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
ไม่หักค่ะไม่หัก
ใส่เสลี่ยมไป
ไปหน้าพี่ทีมงานแต่ละคนคือมองตาปิด
คือจริงๆที่เนี่ยต้องบอกว่าเขามีกิจกรรมเยอะมากเลย อย่างตอนเช้าอย่างเงี้ยมาทำเวิร์กช็อปงานไม้ หิวอะไรอย่างเงี้ยตอนกลางวันก็มาจิบกาแฟเบาๆ ตอนเย็นได้มาปิ้ง BBQ แบบนี้อีกเนาะจะมากับครอบครัวก็คือ enjoy สุดๆ เพราะว่าตอนบางวันตอนเย็นเขามีดนตรีสดด้วย ใช่ไหม
ใช่
<laughs> มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
ทำร่วงแล้วนางเนียนพอแก้มพูดอยู่ ก็เลยเงียบเงียบแล้วก็จิ้มขึ้นมาใหม่
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
ไม่มีคนรู้ใจก็เลยต้องหิ้วกันมาเองที่นี่นะ
แล้วเป็น feel เพื่อนไปก่อนอืม
อืม เป็น feel เพื่อนเออถ้าแบบเป็นแฟนกันก็จะเธอเพื่อนนะเพื่อนนะแต่เพื่อนคืออามเอาไป
อุ้ย เออเออ
เช็ดเอง
เช็ดเอง เช็ดเอง
เช็ดน้ำตาก็เช็ดเองกินก็กินเองย่างเองปิ้งเองก็ถ้าใครมีคู่ก็เอามาที่นี่นะคะแต่เมื่อกี้ก็เต้นทั้ง TikTok ทั้งถ่ายรูปทั้งเก็บรูปนู่นนี่นั่นเพราะว่ามุมถ่ายรูปเยอะมากเพราะฉะนั้นขอตัวไปกินก่อนนะคะยังไงก็ขอฝากชะนีหอบฟางไว้ด้วยนะคะเราติดตามเราได้ที่ไหนนะ
ใช่
FINFIN Channel ค่ะ
บน Bugaboo.tv ค่ะ